บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ ละออครับ ละออ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC มาครับผม หากับข้าวแลงก่อนสิ หากับข้าวแลงก่อนนะครับผม หาเห็ดเผาะฝ้ายก่อน เห็ดหยังนี่ เผาะหยังนี่ เออ เผาะจริง เผาะอะไร เผาะ เอาเข้าไป พอแกงแลงนี่นะ ยามเฮาอยู่ได้มันสิมีบ่ ปัญหามัน มันจะมีให้เราบ่ เผาะฝ้ายเอ้ย ครับ นี่โคก อีกโคกหนึ่งของบ้านบ่าวไทโส้ครับ นี่ครับผมเป็นป่า ห่างจากบ้านบ่าวไทโส้ประมาณสัก 200 เมตรนะ 200 เมตรนะครับผม เบิ่งเห็ดเผาะฝ้าย นี่ ยามอยู่ใดมันก็บ่มีกันเด้ นะครับผม นี่ ได้อีกถ้วยหนึ่ง พอได้แกงแลงนี่นะครับผม บ่ได้เอาหลายดอก ว่าสิต้มไก่ ไล่ไก่ก็บ่ทัน โอ้ นะครับผม จึงจำเป็นต้องไปหาเห็ดแกงกับข้าวแลงนี่นะครับ <laughs> FC บอกว่าให้ใส่ถุงมือด้วย โอ้ย มันยังไงนะครับผม ไม่ถนัดสิ <laughs> นะ FC เตือนความหวังดี ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงนะ FC แต่ว่าบางครั้งมันยังไงอะ มันไม่สะดวกนะ มื้อนั้นหลายๆ FC นะ มื้อนั้นนะครับผม แต่มามื้อนี้เห็ดเผาะหายหมด มื้อนั้นผมเอามื้อหั้น โอ้ มื้อเฮาสิได้บ่มีบัดนี้ แม่นบ่ฮึ มันแม่นหรือเปล่าฮึ ผมว่าแปลก FC นะ วันนั้นเห็ดเผาะเต็มอยู่ตรงนี้ แต่มาวันนี้เห็ดเผาะแทบจะไม่มีให้เก็บเลยนี่ เออ เห็ดเผาะหายตัวได้หรือเปล่านี่ ผมว่านะ วันนั้นเต็ม ทีนี้เต็ม เต็มจนไม่เก็บวันนั้นอะ เยอะเกิน มาวันนี้จะเก็บก็จะไม่มี <laughs> นะ พอได้แกงแล้วนี่ เอฟซีนะ นี่ หอม หอมอะไรวะ หอมคือ หอมคล้ายกับเห็ดปลวก เอฟซี ปอฝ้าย ปอฝ้าย โอเค เอาจากถ้วยหน่อยนะครับ ถ้วยหน่อยนึง เอ้ย เขี่ยก่อน เขี่ยก่อน อ้าว ฝนก็มาแล้วเอฟซีนะ ฝนก็ปรอยๆ มาแล้วนะครับผม เห็ดเผาะก็ ฮะ เวลาแบบนี้ปุ๊บ มันหลาย มันมียำ ฮะ เออ นี่เบลสิ นี่มือ นี่มือมันอยู่ เออล่ะ เออ นี่เบลตรงไหน นี่มือมันอยู่ เออ อ่ะ พอแล้วเอฟซีนะ ที่จะได้จริงมันก็ไม่มีนะครับนี่ พอแกงอยู่แล้วนะครับผม พอแกงเล่นนี่นะครับผม เอฟซีนะ จะได้หลายกว่านี้ แต่หาเริ่มยากแล้วนะครับ ความหมายคนนั้นนี่เอาไปกินหมดแล้วแหละ <laughs> มื้อหันเตะถิ่มมื้อนี้หากินยากๆ นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับ นี่เพิ่นเอามาให้มื้อนี้ นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจ นี่ครับผม เดี๋ยวมาได้แกงเห็ดเผาะให้เบิ่งนะครับผม เอฟซีนะ นี่เด้ เดี๋ยวแลงอยู่ เอฟซีเนาะ เดี๋ยวหาเด็ดผักหวานแกงใส่ก่อน อ้าว ฝนก็มาแล้วเอฟซีนะ เดี๋ยวเก็บผักหวานก่อนครับผม เก็บผักหวานแก่ๆ นี่แหละ แกงใส่เห็ดก่อน ป๊าด ฝนเลย ผักหวานคือแก่ใช่ปะ แก่คืออยู่ของใช่ปะ ฮะ ของคือของยังแก่เนาะ เอฟซีนะ ผักหวานยังแก่ ธรรมดา เอาใบแก่มันจะมัน ว่า มันแซ่บ เฮ้ย มันอ่อนโน้นี่ เอฟซีนะ มีอยู่นี่เลย อ่อนนี่เลย ใบแก่มันดี เคี้ยว อร่อย <laughs> จะกรอบ เฮ้ย เอาใบแก่ๆ นี่แหละ ผมชอบ อยากชอบมันๆ นะ มันมันดี มันอร่อยดี เออ ยอดเพียบเลย โอเค พอแล้ว เดี๋ยวแกงใส่เห็ดเฮานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับ